สวัสดีค่ะพี่พรค่ะจากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะชวนมาทำน้ำหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า อี เอ็ม นะคะ อุปกรณ์ก็มีถังหมักค่ะ อันนี้พี่ใช้ สิบห้า ลิตรค่ะ อันนี้เป็นถังใหม่ที่พี่ซื้อมา สิบห้า ลิตรเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถังเก่าหมักไปแล้วมันเต็มแล้วก็รอรอน้ำหมักน่ะ มันช้า แล้วทีนี้ผักเวลาเศษผักมันเยอะก็เสียดายก็อยากได้เพิ่มมาอีกถังหนึ่ง กะว่าจะทำแค่สองถังค่ะ ส่วนฉลากข้างๆของถังหมัก อี เอ็ม เขาก็จะบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งขั้นที่สองทำยังไงค่ะ แล้วก็จะมีบอกว่าต้องใส่ผงหมักกี่กรัมต่อเศษผักกี่กรัม อันนี้เขาจะบอกว่า ห้าร้อย กรัม ห้าร้อย กรัมของเศษผัก เสร็จแล้วก็จะบอกว่าหัวเชื้อใส่ได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กรัม เสร็จแล้วประมาณ สองสาม อาทิตย์ หัวเชื้อก็เริ่มจะมีแล้ว แล้วก็ให้เราเก็บหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์สามารถเก็บได้ สองถึงสาม ครั้ง เก็บเอาไปผสมน้ำรดค่ะ ส่วนอัตราการบอกว่า อ่า หนึ่งถ้วยหรือหนึ่งแก้วของถ้วยตวงของเขาที่ให้มานะ เขาไม่บอกว่าต่อน้ำกี่ลิตร แต่พี่จะใช้หนึ่ง หนึ่งถ้วยของเขาที่ให้มาถ้วยตวงกับน้ำเจ็ดลิตรค่ะ ไปใช้พ่นในสวนผักพวกแตง แล้วก็พวกผักคะน้า ส่วนถั่วอยู่ในช่วงทดลองค่ะ ถั่วฝักยาว เดี๋ยวเปิดฝาข้างในให้ดูค่ะ อันนี้คือข้างในของถังหมักค่ะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ถาดรองตรงนี้ ถาดรองตรงนี้เขาจะทำเป็นช่องรูนะคะ เหมือนกับว่าเวลาผักมันย่อยสลายแล้วมีน้ำมันก็จะไหลลงอีก ชั้นล่าง ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ พอมีน้ำเชื้อจากถังเสร็จแล้ว เราก็จะมาเปิดก๊อกตรงนี้ค่ะ หนึ่งถ้วยที่พี่พูดเมื่อกี้บอกว่าอัตราการใส่น้ำเขาไม่บอก แต่พี่ก็ใช้ถ้วยนี้ หนึ่งถ้วยนี้ต่อเจ็ดลิตร น้ำเจ็ดลิตรค่ะ อันนี้คือเป็นผงหมักทำ อี เอ็ม ค่ะ ที่จะทำหัวเชื้อ เขาจะออกสีน้ำตาลค่ะ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าบ้านเราเขาเรียกกากน้ำตาลหรือเปล่าคะ อันนี้เป็นเศษผักค่ะ พี่ใช้เศษผักนะคะ เศษผักพวกผลไม้ พวกเนื้อ พวกกุ้ง พวกปลาพี่ไม่ใช้ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องตัดก่อน เดี๋ยวตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จะได้ย่อยสลายง่าย เวลาเราใส่หัวเชื้อของ อี เอ็ม ลงไปค่ะ ค่ะ พี่ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะมีเปลือกกล้วย แล้วก็เปลือกของแม่ลอง แล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็เปลือกของแตงกวา ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณหกร้อยกรัมได้มั้ง ใกล้ๆกิโล ต่อไปแล้วก็ใส่เศษผักลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงหมัก ไม่คนก็ได้ค่ะ เอาไว้ข้างบน เดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายเองค่ะ ต่อไปถ้าเรามีเศษผักก็ใส่ลงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เติมผง ผง ผงหมักตัวนี้ เวลาเราจะใช้เราก็เปิด เปิดแบบนี้ค่ะ ค่ะ น้ำหมักเขาก็จะไหล ออกมาเป็นสีน้ำตาล สีเหลืองค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พี่จะเก็บใส่ขวดไว้ก่อนนะคะ วันนี้ไม่รด เพราะว่าฝนตก ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ทยอยเก็บใส่ขวดพลาสติกใส่ไว้ แล้วก็ไว้ในที่ร่มค่ะ อย่าเอาไว้ที่กลางแจ้งที่แดดส่องนะคะ ปิดฝาถังแล้วก็เอาไว้ที่ร่มค่ะ เอาไว้ชายคาบ้านที่มันร่มๆหรือต้นไม้ก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้คือเศษผัก เดี๋ยวพี่จะเอามาใส่ไว้ในถังหมักค่ะ แล้วเราก็เทผง EM ลงไปปกติค่ะ อันนี้เป็นถังใหม่ที่หมักคราวที่แล้วนะคะ ยังไม่ย่อยสลายค่ะ เดี๋ยวพี่จะเปิดเอาน้ำหมักไว้ในขวดก่อนค่ะ ค่ะวันนี้พี่จะเอาน้ำหมักไปรดต้นถั่วค่ะ ไล่มด มดเข้ามาไต่แถวแถวนั้นนะคะ อันนี้ฝักบัวรดน้ำค่ะ ประมาณประมาณห้าลิตร ใส่น้ำได้ประมาณห้าลิตร พี่ก็จะใส่ประมาณนี้น้ำหมัก แล้วพี่ก็จะเทลงไปค่ะ ใส่น้ำเยอะไปหน่อยน้ำล้น